ไหนบอกเดี๋ยวขางอะ ถึง กู สัตว์ลงไป
ตูดแล้วกระโดด
ตูดกระโดด
ไม่มี
น้ำ
กูเลยว่าไม่มี
ว่าปลาช่อนดีกว่าลุง
เอาน้ำล้างเลย
เฮ้ยเราต้องอะไรอ่ะ เอาปลาจีน ไอตัวนี้รักสะอาดด้วยมีเสื้อด้วยนะพี่
ไอ้ตัวนี้ใส่เสื้อๆรูมันไปไหนแล้วอะ
จริง รูมันอยู่นี่เลยพี่นี่
เอ้ยไปแล้วไปแล้ว แขนจะถึงได้ไงล่ะ
นี่ยังไม่ถึงเลยเนี่ย มันยังไปอีกเลยพี่
เฮ้ย3 ตัวพอแล้ว